สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดช็อกหนุ่มรีวิวชีวิตไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลับป่วยไตวายระยะสุดท้ายกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างมากเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์เรื่องราวเล่าประสบการณ์สุดช็อกหลังตรวจพบว่าตนเองป่วยด้วยโรคไตวายระยะสุดท้ายในวัย ยี่สิบสี่ ปีทั้งที่ไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่สูบบุหรี่แรกๆตรวจเจอเป็นไตวายเฉียบพลันแล้วกูไม่กลับครับสุดท้ายเป็นไตวายเรื้อรังต้องฟอกอาทิตย์ละสองครั้งตอนนี้ก็ยื่นเรื่องเปลี่ยนไตไว้แล้วครับรักษาตัวรอดีๆเผื่อได้เปลี่ยนครับพร้อมทั้งระบุข้อความในคลิปว่ารีวิวตัวเองในปี สองพันยี่สิบสาม ตรวจเจอไตวายระยะสุดท้ายในอายุ ยี่สิบสี่ ปีไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่สูบบุหรี่โดยสัญญาณก่อนตรวจเจอว่าเป็นไตวายเฉียบพลันนั้นร่างกายเริ่มส่งสัญญาณออกมาเริ่มจากมีอาการปวดหัวข้างเดียวครั่นเนื้อครั่นตัวแขนขาอ่อนแรงกินอะไรก็อาเจียนออกมาหมดตัวซีดเป็นตะคริวบ่อยช่วงดึกๆความดันขึ้นมา สองร้อย ไปโรงพยาบาลแรกหมอแจ้งว่าเป็นความดันให้ยากลับมากินแต่อาการไม่ดีขึ้นไปโรงพยาบาลที่สองมีสิทธิประกันสังคมหมอแจ้งว่าเป็นไมเกรนให้ยากลับมากินแต่อาการไม่ดีขึ้นไปโรงพยาบาลสุดท้ายเจาะเลือดไปตรวจหนึ่งชั่วโมงรู้ผลว่าป่วยไตวายเฉียบพลันนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าส่วนตัวมีกรรมพันธุ์คุณพ่อเป็นโรคไตเช่นกันแต่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วและน่าจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตพักผ่อนน้อยนอนดึกกินอาหารไม่ตรงเวลากินกาแฟทุกเช้าไม่ค่อยกินน้ำเปล่าด้วยงานนี้เมื่อเรื่องดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีคนแห่เข้ามาให้กำลังใจให้หายป่วยเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ